มาแล้วค่ะ ไฮไลท์การแข่งขันวอลเลย์บอลลีก PVF หรือว่า Pro Volleyball Federation ของอเมริกาค่ะ ระหว่างสโมสร Columbus fury พบกับ San Diego Mojo สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนพบกับช่อง Lex VolleyBoss ค่ะ คลิปนี้จะพามาชมไฮไลท์แมตช์ที่ ยี่สิบเจ็ด ของ Columbus fury นะคะ มาเชียร์เจเจนุศรา ต้อมคำของเรากันค่ะ ถือว่าเป็นสงครามระหว่างทีมท้ายตารางทั้งสองทีมเลยละค่ะ Columbus fury จะเหลือแมตช์การแข่งขันอีกแค่หนึ่งแมตช์เท่านั้นเองนะคะ จะพบกับเวกัสทรินในวันที่ ห้า พฤษภาคม ส่วนออร์แลนโดวาคารีของน้องชมพู่ค่ะ วันพรุ่งนี้ค่ะจะเล่นเป็นแมตช์สุดท้าย ก็จะเจอกับเวกัสทรินเช่นเดียวกันค่ะ วันนี้ San Diego Mojo ในส่วนของตำแหน่งมือเซตยังไม่เห็นลีดายองนะคะ และ Columbus fury มาแล้วค่ะ วันนี้บีหลังเป็นอิซาเบลล่าราเปส หัวเสาก็เป็นเมแกนลัช แล้วก็มีลีโอเป็นบอลเร็วค่ะ เกมเริ่มขึ้นแล้ว เดี๋ยวมาดูรายชื่อของคนอื่นๆกันนะคะ ก็มีหลายคนค่ะ <laughs> มันมีแค่ทีมละหกคนนั่นแหละในสนามน่ะ เอาเดี๋ยวมาดูกันก่อน ตอนนี้เสมอกันก่อนที่หนึ่งต่อหนึ่งแต้มนะ หัวเสาของทางฝั่ง Columbus ค่ะ ใช้คอกนะคะ แล้วก็อีกคนนึง เดี๋ยวส่องดูซิ ใช้ใครนะ เอามีคอกละคนนึง มีเจเจนุศราต้อมคำ และนี่ที่ขึ้นมาตีค่ะ อิซาเบลล่าค่ะ ตีจากสามเมตร และนี่เป็นแอบบี้เป็นผู้เล่นบอลเร็วเสิร์ฟมา เอาแล้วโมโจ โดยมายาค่ะ ตีออกไปเอง นี่แค่แอบบี้คนสวยเสิร์ฟมา โอ้ Columbus ร้อนแรงค่ะ ขึ้นนำไปก่อน สี่ต่อสอง เอาแล้ว ห้าสอง แล้วค่ะ แหม Columbus บุกดีค่ะ มือเซตวันนี้ยังไม่ใช่ลีดายอง เอ๊ แต่ว่าเห็นนะคะ เห็นนอกสนามน่ะ อ้าว มายาเทบรอนตีมาค่ะ ลัชรับได้ เอาคอก คอก under ไปแล้ว แหม มันสี่บอลไปแล้วอ่ะ สามต่อเจ็ดค่ะ พิทแมนเสิร์ฟมา อ้าว บอลแรกไม่ดีแล้ว โมโจได้บุกกลับค่ะ เอาเซตให้โรนิก้าสโตนค่ะ ตีลงไปนั่น ขึ้นมาแล้ว อ่า เจเจเสิร์ฟค่ะ แต้มเท่าไหร่ล่ะ โอ้ Columbus ยังนำอยู่ค่ะ แปดต่อสี่ เอา จ่ายให้มายาอีกครั้งหนึ่ง เจเจ เซตให้กับคอกส์ โอ้ โดนบล็อกของโรนิก้าสโตนค่ะ ไล่มาแล้ว ห้าต่อแปด โอ้ แล้วกลายเป็นเสิร์ฟเอสค่ะ โอ้ คะแนนสูสีแล้วค่ะ แปดต่อเก้า เอาเจเจ under rush ขึ้นไปตียังอยู่ โมโจบุกใหม่ค่ะ เอายังติดบล็อกอยู่ เอาบุกอีกครั้งนึง มายา มายาบอกว่า touch ค่ะ กรรมการบอกว่าออก โอ้ ตอนนี้เก้าเท่ากัน คือสกอร์มันอาจจะขึ้นสับสนนิดนึงนะคะ เราก็อาจจะพากสับสนไปด้วย แล้วนี่ค่ะ ทาง Columbus บล็อกได้ค่ะ สกอร์มันค่อนข้างมั่วนะคะ พิสแมนตีลงไปค่ะ เดี๋ยว เดี๋ยวค่อยอ่านสกอร์ให้ฟังตอนที่มันแบบว่าสกอร์มันนิ่งๆแล้วนะ ตอนนี้มันรวนๆอยู่ค่ะ สิบเอ็ด สิบสอง อืม บุกมาดีค่ะ เอาละ Columbus ตีมุมตรงลงไปค่ะ ขึ้นเป็น สิบสอง เท่ากัน ตอนนี้น่าจะโอเคแล้วค่ะ สิบสาม สิบสอง โมโจขึ้นนำ เจเจเซตค่ะ เอาแอบบี้หยอดยังอยู่ เอา นี่ บุกมาบ้างค่ะ โมโจ หยอดกลับไป เอาแล้ว ขุดได้ อ้าว เป็น free ball ค่ะ ขอใครเจเจ เจเจให้แอบบี้ค่ะ ตีทะลุ touch out ออกไปเลย สิบสาม สิบสี่ ยังไล่อยู่หนึ่งแต้มค่ะ คอก โอ้ เป็นแต้มค่ะ สิบสี่ เท่ากัน อ่า ให้เพจ เพจบุกยังไม่ตาย อืม นาน นาน เจอมายาค่ะ ซ้ำรุนแรงเหลือเกิน โอ้ย โมโจนำไปแล้วค่ะ อืม คอกตีแต้มนี้ ออกไปอีกค่ะ โน่น โมโจไป สิบเจ็ด สิบสี่ แล้วค่ะ เอาเจเจ เซตให้คอก อ่า ทัชเอาออกไปค่ะ สิบห้า สิบเจ็ด เจเจเสิร์ฟค่ะ เสิร์ฟหยอดมา โอ้ รับแล้วก็ตีเองเลยค่ะ โรนิก้าสโตน สิบเก้า สิบห้า อืม หยอดไปยังอยู่ ให้มายาอีกครั้งนึง เอาแล้วรีบรับได้ค่ะ โอ้ พยายามจะอ้อมเสาไปเล่นค่ะ ไม่ได้ค่ะ ยี่สิบ สิบห้า โอโมโจมันนำหนี เอา คอกอีกครั้งหนึ่ง อืม เอาได้ฟรีบอลจะได้แต้มไหม เอาเจเจเซต ให้คอกขึ้นไปตีค่ะ ลีโอเสิร์ฟไป โอ้ แล้วลีโอเสิร์ฟดีค่ะ เป็น สิบแปด ยี่สิบเอ็ด แล้ว ยี่สิบสอง สิบแปด เอาแล้ว มีกระโดดหลอค่ะ นี่ลัสตีลงไปค่ะ สิบเก้า ยี่สิบสอง ได้ลุ้น ได้ลุ้น อ้าว เขาไป ยี่สิบสาม แล้ว อ้าว ริเวร่าลงมาเซตแล้วนะคะ ควงคู่มากับมอร์แกนค่ะ ยี่สิบ ยี่สิบสาม อ้าว ให้พิชแมนค่ะ พิชแมนตีออกไปเขายังชั่วแหม ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสาม เอา ขึ้นมาตี เอาและริเวร่ารับได้ค่ะ ให้กับมอร์แกน โอ้ มอร์แกนตีไปยังเบาไปนิดนึง โมโจบุกกลับมา รับได้ค่ะ แล้วยังไง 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 เป็น ยี่สิบสอง ค่ะ ตีลงไปแล้วค่ะ แต่ว่า challenge ไป challenge มาค่ะ โมโจขึ้น set point ยี่สิบสี่ ยี่สิบเอ็ด อืม นึกว่าจะจบแล้ว เอา เซตใหม่ โอ้ ยังไม่ได้ค่ะ เอา เซตอีกทีนึง อืม มายาตีไปยังอยู่ เอา คอก นาน คอกขวดแรงค่ะ ล้นมา เอา บุกไหมเรียบร่า อืม เธอไม่เซต เธอทิ่มมาเลย นี่ เพจค่ะ ตี แล้วก็ block out ค่ะ จบค่ะ ยี่สิบห้า ยี่สิบเอ็ด ก็เป็น San Diego นะคะ ได้เซตแรกไปก่อนค่ะ แล้วก็ได้แต้มแรกไปแล้วนะคะ เจเจมาแล้วค่ะ จ่าย สาม เมตรให้กับทางอิซาเบลล่าค่ะ โอ้ โมโจทำไมเธอฟิตจังอ่ะ วันนี้เธอวิ่งจังเลยอ่ะ เอาเจเจให้ไมค์ค่ะ แอบบี้ตีลงไป หนึ่งเท่ากัน อ้าว บุกไม้บุกไม้ คอก จริงๆคู่นี้นี่ ก่อนหน้านี้นี่ Columbus ชนะมาแล้วอ่ะ ตั้ง สามหนึ่งน่ะ วันนี้เล่นในบ้านโมโจค่ะ อืม เป็นแต้มค่ะ ไล่มาค่ะ ของอิสเบลล่า สองต่อสาม วันนี้มือเซตของ San Diego Mojo ก็คือซาร่าค่ะ ชื่อเหมือนกับซาร่านุสราเลยอ่ะ อ้าว อิซาเบลล่าค่ะ ตี touch out ค่ะ สามสี่ เจเจเสิร์ฟมาค่ะ เอาเซตโค้งหลังไปให้ เอา แล้วกัน แล้วกัน นี่แหละค่ะ วันนี้ Columbus เสียแต้มกับการที่แบบว่าจะแก้บอลไปหลังแล้วแบบกะน้ำหนักพลาดตลอดเลย อีกครั้งหนึ่ง พอกันทั้งสองทีมเลยค่ะ นี่ก็ทำออกไปเองค่ะ สี่ต่อห้า เอา ไม่ดีแล้วค่ะ เอาละ Columbus จะได้บอลเล่นง่ายๆแล้ว เจเจเซตให้กับ โอ้โห พลาดเหมือนกันนะคะ อ่ะ เพตีมา เอาลิฟ under ให้กับเมแกน เมแกนลัชค่ะ โอ้ยโมโจตีแรงมาเจ๊เจ๊ขุดได้ลัชอีกครั้งหนึ่งนานทัชเอาออกไปค่ะห้าเท่ากัน เริ่มมีความหวัง เอาคอกค่ะ เสิร์ฟไป วันนี้เสียงในสนามอาจจะเบานิดนึงนะคะ โอ้คอกเสิร์ฟ ace ค่ะ เพราะว่าตอนช่วงอัดเสียงอ่ะมันมีเสียงแทรกเยอะค่ะ นินทาชาวบ้านเยอะไปหน่อย <laughs> โอ้ยตายแล้วทำไมเธอตีรุนแรงอย่างนี้ล่ะ โอ้ San Diego Mojo เมื่อกี้ขึ้นไปตีสวยมากค่ะเจ๊เจ๊เซตให้กับอิซาเบลล่าค่ะ วันนี้ลงมาเป็นตัวจริงนะคะ เจ็ดเท่ากัน เอาลีโอค่ะ บอลเร็วเบอร์สิบสี่เสิร์ฟแล้ว เอาใจโรนิก้าสโตน โอ้อย่างนี้สบายหวานเจี๊ยบเลย อืมแหม่ เอาบุกได้ไหมนั่นบล็อกได้ค่ะ <laughs> เป็นอิซาเบลล่ากับทางแอบเบ้ค่ะ ขึ้นไปบล็อก เอาแล้ว เดี๋ยวเราดูแต้มที่แปดต่อเจ็ดค่ะนำอยู่แต้มหนึ่งนั่นบล็อกได้อีกแล้วค่ะเก้าต่อเจ็ด แหม่ ลีโอเสิร์ฟต่อค่ะ นำสองแต้มแล้ว โอ้ ลูกนี้เขาตีลงไปค่ะ เก้าต่อสิบเอาเจ๊เจ๊จ่ายใคร อ้าวแอบเบ้ค่ะ แก้บอลไปแบบหยดหยอดค่ะ เป็นแต้มค่ะสิบเอ็ดเก้า เขาไล่มาเป็นสิบสิบเอ็ดแล้ว อิซาเบล เธอ อืม สิบเอ็ดเท่ากันแล้วขึ้นนำแป๊บเดียว เอ้า พอตีกดอ่ะ บล็อกเอาค่ะ สิบสองเท่ากันแล้ว อืมคอกตีเต็มที่แล้วค่ะ ยังรับได้อีก เอา ได้ฟรีบอลเจ๊เจ๊เซตไหม นี่คอกตีลงไปค่ะ ตีสวยเช่นกันสิบสามสิบสองเจ๊เจ๊เสิร์ฟยอดมา เอา โมโจบุกมาแล้วน่าจะตีออกไปเองค่ะสิบสี่สิบสองเจ๊เจ๊เสิร์ฟต่อหยอดหยอดมา เอาเสิร์ฟหยอดนี่มันรับยากนะจ๊ะ แต่ว่าเขาบุกกลับมาเป็นแต้มค่ะสิบสามสิบสี่และบอลแรกสวยเซตสวยใจลีโอแหมรับได้ค่ะ นานบุกกลับมาแล้วก็บล็อกได้ค่ะลีโอไปสิบห้าแล้วค่ะ เอา คอกเสิร์ฟไปสิบห้าสิบสามโรนิก้าแหม่ตีได้แต้มเหมือนกันค่ะทัชเอา อืม นี่ลีโอตีทุบแล้วแหมมันไม่จุกอะดิ อ้าว ตีเขาไม่จุกเราจุกเองอะโดนบล็อก อืมสิบห้าเท่ากันแล้ว เอ้าล้นแล้ว เจอสังหารดิ ทีนี้เขาขึ้นนำอ่ะ โอ้ แล้วเสิร์ฟ เอส อี ค่ะ ไปกันใหญ่แล้ว สิบเจ็ดสิบห้า ค่ะ อ้ายโมโจเสิร์ฟมา เสิร์ฟดีอีกแล้ว อืม อิซาเบลตีไปก็เขาเซฟบล็อกได้ค่ะ บุกมาจากสามเมตร อืมโมโจ วันนี้ไม่ยอมอ่ะ วันนี้จัดเต็ม อ้าว ผลักมา แล้วกัน แล้วกัน ตีไม่ได้ค่ะ ได้แต่เคาะไป ซาร่า ให้โรนิก้าค่ะ โรนิก้าหยอดมา เอายังอยู่ เอาขึ้นไป อืม แต้มนี้ ต้องลุ้นค่ะ รัดทำได้ไหม โอ้ ลิฟเหนียว แหมรับได้แล้วกระตุ้นเพื่อนด้วย อืม เอาบุกต่อ รัสหยอด อ้าว ได้แต้มแล้วค่ะ สิบหกสิบเจ็ด แหมทัสนะคะ ขึ้นแต้มด่วนเลยด่วน อ้าว สิบหกสิบเจ็ด โรนิก้า เอาเจเจเซตให้กับอิสเบลล่า ตีเบาไปแล้ว เอาโดนบุกกลับมาแล้วออกจะออกออกออก ลีโอเสิร์ฟค่ะ สิบเจ็ดเท่ากัน อ้าว แล้วเสิร์ฟเอสแม่วันนี้ลีโอฟอร์มดีมากค่ะ เอาสิบแปดสิบเจ็ดแล้ว อ้าว เอายอดมาอย่างนี้ บุกกลับแล้ว บุกกลับ โถเอ้ย เกี่ยวไปเล่นไม่ได้ค่ะ สิบแปดเท่ากัน เอาเจเจเซตบอลเร็ว แอบบี้แหม่ ได้แต้มค่ะ ตีไม่ถนัดเท่าไหร่ บอลล้นโอ้โห ซาร่ามือเซตกดลงไปค่ะ สิบเก้าเท่ากัน มีการประท้วงกันนิดหน่อย แต่ว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้น อืม แอบบี้อีกครั้งหนึ่ง เอาแล้ว ยังไง เอาได้บุก บุกได้ไหม อิสเบลล่า แหมวันนี้ อิสเบลล่า ไม่ค่อยมีแรงนะ เหมือนตีแบบคนเป็นไข้ เอามอร์แกนลงมาหวดติ อ๋อ เรียกปุ๊บ มอร์แกนมาแล้วค่ะ อ้าว มาพร้อมกับเรวาร่าค่ะ อ้าว นี่ มอร์แกนยอดน่ะ เห็นไหมได้แต้มเลย ยี่สิบเท่าแล้ว เอา Columbus เสิร์ฟไป โมโจเซต อ้าว ตี อืม ลิฟขุดได้ค่ะ เอาละ ได้ฟรีบอล เอาตั้งไม่ดีเท่าไหร่ จ่ายบอลเร็วให้พิทแมน ตีเต็มไม้เต็มมือลงไปเลยค่ะ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบ เอา แล้วก็โดนบล็อกอีกครั้งหนึ่งค่ะ คอกส์ โอ้ไปยี่สิบสามยี่สิบแล้วค่ะ เอาเรเวร่าให้คอกอีกครั้งหนึ่งนั่นแหละตีแบบนี้แหละยี่สิบเอ็ดยี่สิบสามค่ะ เอาเสิร์ฟมาแล้วโมโจบุกกลับมา โอ้เรเวร่างัดขึ้นไม่ไหวค่ะ ตีแรงเหลือเกินขึ้น set point แล้วค่ะ San Diego Mojo ยี่สิบสี่ยี่สิบเอ็ดเรเวร่าให้มอร์แกนค่ะนานมอร์แกนตีออกค่ะ โอ้จบค่ะ โมโจขึ้นนำไปสองเซตแล้วอ่ะ อ่ะหนึ่งเท่ากันค่ะเจเจเซตให้กับคอกค่ะหล้นคอกกดก็ยังไม่ลงแหมพิทแมนเธอนี่ ฉันเริ่มไม่ถูกชะตากับพิทแมนแล้วนะจ๊ะ ขึ้นนำอีกแล้วค่ะสองหนึ่งวันนี้โมโจกิน พลังอะไรมาไม่รู้อ่ะดีจังเลยอ่ะ เอาบุกกลับมาอีกแล้วนั่นไงบุกโหดจังอ่ะสามหนึ่งแล้วอ่ะ โอ้จากสามหนึ่งตอนนี้เป็นสี่สองค่ะเอา เสิร์ฟมาแล้ว เอาบุกไป เป็นแต้มของ Columbus ค่ะสามต่อสี่อ่ะเจเจคนสวยจะเสิร์ฟแล้วจ้า อ่ะเบอร์สิบแปดนี่เรายังไม่ค่อยรู้จักเธอเลยนะ ไม่ค่อยเห็นนะจ๊ะเจเจเสิร์ฟยอดมาอืมเสิร์ฟแม่นจริงๆ อ้าวเป็นแต้มค่ะ San Diego ตกใจสี่เท่ากันแล้วเจเจหยอดอีกครั้งหนึ่ง เอาเซตให้พิทแมนค่ะพิทแมนรอตีเลยอ่ะ นำไปเป็นห้าต่อสี่เจเจให้อิซาเบล ห้าเท่ากันค่ะทัชเอาออกไป เอา Columbus เสิร์ฟมาซาร่าเซตให้โรนิก้าตีลงไป โอ้ขึ้นนำหกต่อห้าค่ะโมโจเสิร์ฟอีกแล้วแล้วก็เสิร์ฟ ace อีกแล้วโอ้วันนี้นี่ ทั้งสองทีมก็เล่นดีทั้งคู่นะคะ โรนิก้าโอ้โอ้ เอากลับไปเล่นได้โอ้ล้วงไปเล่นได้กรรมการไม่ให้แล้วค่ะกรรมการบอกว่าอ้อมเสา สิบต่อเจ็ด โอ้ห่างไปสามแต้มแล้วเซตนี้แพ้ไม่ได้แล้วด้วยอ่ะ อืมลาสตีก็รับได้ค่ะวันนี้โมโจนี่ยืนตำแหน่งดีอ่ะ เอ้าเจ๊ ลัสยอดค่ะยังอยู่อ้าวอ้าวกรรมการ เป่าสักทีเออนั่นแหละเป่าสักที แปดต่อสิบค่ะ ซาร่าให้พิชแมนอีกครั้งหนึ่ง ตีลงไปค่ะหนีเป็นสิบเอ็ด เอาเจเจ under ให้คอกค่ะแม่ลิฟก็รับเหนียว วันนี้โมโจเล่นดี เอาล้นอืมยังบล็อกได้ดีนะเอาบุกใหม่ บุกไปเอาแล้วพอล่ารับได้ค่ะให้คอก เอาอืมเพจตีติดบล็อกค่ะ อ่ะ รวมพลังกันใหม่ ก็ Columbus ก็เล่นด้วยความสดใสร่าเริงนะคะ ไม่ได้แบบว่ากดดันอะไรนะ อ้าว เจเจเก็บไว้ได้ค่ะ ลัดเซตให้คอกค่ะ ยังติดบล็อกอยู่ เอาเจเจจ่ายใหม่ให้คอกอีกครั้งหนึ่ง อ้าว โมโจบุกกลับมาค่ะ อิสเบลล่ารับได้ ไอ้สามเมตรจ่ายมาหยอดลงไปค่ะ เอา โมโจให้พิทแมนค่ะ เอาละ เอา Columbus บุก อืม อิซาเบลล่าตีติดบล็อกอยู่ คอกตีไปนั่น <laughs> สิบเอ็ดเท่ากันค่ะ เราอย่าไปหยอง อย่าไปกลัว ล้นมาไม่ล้น โอ้โห เราก็ภาวนาให้มันล้น มันไม่ล้น เป็นแต้มของโมโจอีกแล้วอ่ะ ไปสิบสามสิบเอ็ดแล้วอ่ะ เอาเจ๊เจ๊ โอ้ ให้คอกเป็นแต้มค่ะ สิบสองสิบสาม คือทุกเซตทุกแต้มนี่เราดูด้วยความหวังด้วยความสนุกมากเลยอ่ะ เชียร์ Columbus อ่ะ อิสเบลล่า ทัชเซฟบล็อกได้ค่ะ โอ้ย เอาขุด อืม โอ้ย ไปสิบเจ็ดสิบสามแล้วอะ เริ่มทิ้งห่างเยอะแล้ว อ้าว มาเสิร์ฟเอสอีกแล้ว ตายแล้ววันนี้โมโจ เสิร์ฟเอสบอยเหลือเกินน่ะ เอา ลัส อืม เอาตีสวนกลับมาเลยโมโจ เอา ลัสอีกครั้งหนึ่ง ลัสบอกว่าทัช กรรมการบอกว่าออก อ่ะ สิบสี่สิบเก้าค่ะ เอาเสิร์ฟ เสิร์ฟดี เอาดูสิเขาเคาะเคาะมานะ <laughs> แล้วตีอีกครั้งหนึ่ง กรรมการให้ค่ะ ทัชค่ะ สิบห้าสิบเก้า แล้วก็เป็น ยี่สิบสิบห้า โอ้ มายาเสิร์ฟมา เจเจเซตให้กับทางอัปเบกตีลงไป ขึ้น สิบหก แล้ว ไล่มาแล้ว สิบหกยี่สิบ ค่ะ ริเวร่าลงมากับมอร์แกนแล้ว อ้าว แล้วการเป็นแต้มของโมโจอีกแล้ว ยี่สิบเอ็ดสิบหก เอา ริเวร่าให้มอร์แกน มอร์แกนนี่ไงกะน้ำหนักผิดหน่อย น้ำหนักแรงไปนิดนึง สิบเจ็ดยี่สิบสอง อุ้ย ตีบุกมาดีค่ะ ยี่สิบสามแล้ว เอา ริเวร่า ให้คอกซ์ค่ะ ตีลงไป สิบแปดยี่สิบสาม เสิร์ฟมา ซาร่าจ่ายหัวเสา เอา มอร์แกนอีกครั้งหนึ่ง พิสแมนอีกแล้ว กรรมการบอกว่าออกค่ะ เป็นแต้มของ Columbus สิบเก้ายี่สิบสาม เอา วันนี้ลีดายองไม่ได้ลงมาเล่นเลย ยี่สิบ ยี่สิบสี่ แล้วอะเป็น match point แล้วนะคะ match point แล้วค่ะ แล้วก็ Columbus ค่ะทำออกไปเองค่ะ สุดท้ายมี challenge นิดหน่อยนะคะ แต่ว่ามันก็ไม่ touch นะคะ กลายเป็นว่า San Diego Mojo ก็เอาชนะไปได้ค่ะ ส่วน Columbus fury ก็ยังเป็นทีมท้ายตารางอยู่เหมือนเดิม แล้วก็เหลือการแข่งขันอีกหนึ่งแมตช์นะคะ วันมะรืนค่ะจะเจอกับเวกัสทริน ยังไงก็เข้ามาชมกันนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ